สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆเบิร์สุขุสุขคนนะคะ วิสุพิตาค่ะ อยู่กับช่องสาวไซมินี่วิวิสุพิตานะคะ เมื่อนี้พี่น้องจ้าวิสิมาอัปเดตข่าวข้าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ฮู้จักกันนะคะ กับข่าวดีข่าวดีค่ะพี่น้องจ้าเป็นยังคือว่าข่าวดี เพราะว่าทีมงานเสียงอิสานกำลังจะได้ทำงานกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราหยุดโควิดมานานหลายเดือนเลยนะคะ ซึ่งกำหนดการของเราจะเริ่มทำการแสดงอย่างเป็นทางการกันแล้วนะคะ ในวันที่ สาม แล้วก็ สี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้เองนะคะสำหรับผู้ใดนะคะที่ยังหักคิดฮอดเฮาทีมงานเสียงอิสานนะคะ ยังเมตตาเฮาทีมงานเสียงอิสานก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาชมการแสดงคอนเสิร์ตของเสียงอิสานนะคะ ที่บ้านพักเสียงอิสานนี้นะคะ ที่บ้านตองห้าบ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ในวันที่สามที่สี่นะคะ ซึ่งจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ รายละเอียดเนี่ยค่ะพี่น้องคะ ในวันที่สามนะคะ จะเป็นคอนเสิร์ตคอมมานโดนะคะ เป็นคอนเสิร์ตอลังการงานโชว์คอมมานโดกับเสียงอิสานนะคะ ที่สนามบ้านพักเสียงอิสาน บัตรราคาเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่น้องคะห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าเบิ้งแบบหัวหนามเลยค่ะพี่น้อง เบิ้งตั้งแต่ต้นจนจบ เสียงอิสานแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ บัตรราคาก็ถูกเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง และที่สำคัญค่ะพี่น้องจ๊ะ หน้างานของเราคอนมานโดยังจ่ายให้พี่น้องได้กินอีกหนึ่งขวดค่ะ เท่ากับว่าบัตรคอนเสิร์ตห้าสิบบาทแถมฟรีคอมมานโดอีกหนึ่งขวดค่ะพี่น้องจ๊ะ มาเบิงมาชมกันเด้อค่ะพี่น้องจ๊ะ เขามาเขามาในวันที่สามนะคะ และวันที่สี่ค่ะเซอร์ไพรส์พิเศษนะคะ คอนเสิร์ตเสียงอิสานแบบเต็มรูปแบบบวกค่ะบวกค่ะพี่น้อง บวกศิลปินรุ่นเก่าๆของเราทีมงานเสียงอิสานนะคะบว่าสิเป็นไอลูกแพรไอบอยไฟไอไม้ไทยนะคะย่ายจืนรวมไปถึงแม่เย็นจักรจันดาวไพรพี่นิกรน้อย แม่แสงอรุณบุญยูนะคะ เออบ่ได้มาตั้งแต่พญยงค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเราไปถึงฝ่าแล้วนะคะ เออวันที่สี่ตุลาคมคอนเสิร์ตเสียงอิสานร่วมกับขนมปังโกเบรดนะคะจัดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันแบบเต็มรูปแบบนะคะพร้อมกับศิลปินทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะเป็นการร่วมตัวกันชนิดแบบอลังการงานสร้างย้อนกลับไปแบบอดีตนะคะที่พ่อแม่พี่น้องเคยเห็นกันนั่นแหละค่ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมนะคะมาให้กำลังแรงใจกันด้วยนะคะในวันที่สามตุลาคม กับคอนเสิร์ตเสียงอีสานคอมมานโดบัตรราคาห้าสิบบาทแถมคอมมานโดอีกหนึ่งขวดค่ะพี่น้องจ๋าวันที่สี่ดูเสียงอีสานนะคะ
แจกทองพร้อมเด้อวันที่สี่
อุ๊ยมีแจกทองด้วยเหรอ
ใช่วันที่สี่แจกทอง
โห
โกเบต
วันที่สี่นะคะพิเศษนะคะ คอนเสิร์ตเสียงอีสานร่วมกับขนมปังโกเบรดนะคะ มีคอนเสิร์ตดีๆนะคะรวมศิลปินต่างๆพร้อมทั้งท้ายบัตรค่ะทุกคนค่ะแจก ทองอีกค่ะจักเซนบุนี่นะ เพิ่นว่าหลายเส้นอยู่เด้ เออบ่แม่นเส้นเดียวแน่นอนนะเพิ่นว่าหลายเส้นอยู่นะคะสำหรับพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมในวันที่สี่นะคะ หรือสีเลือกมาทั้งสองมือก็ได้ค่ะพี่น้องจ้าเลือกกันได้ทั้งสองวันนะคะ และก็สำหรับท่านไหนนะคะที่ ลางานบ่ได้แน่เออไม่สะดวกบ้างอะไรอย่างนี้นะคะเรามีทางเลือกให้คุณอีกหนึ่งทางเลือกค่ะอยากจะร่วมสนับสนุนเราทีมงานเสียงอีสานนะคะสามารถดูออนไลน์กันได้ค่ะทุกคนค่ะโดยการซื้อบัตรออนไลน์นะคะหรือว่าสนับสนุนบัตรชมไลฟ์สดคอนเสิร์ตออนไลน์แบบกลุ่มปิดค่ะพี่น้องจ๋า เพียงแค่พี่น้องนะคะ ซื้อบัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่คือสองวันนะคะเป็นราคาเหมานะคะโอนเงินไปที่บัญชี สี่ สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า ห้า สาม สาม ห้า ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะชื่อบัญชีนางสุภัตราชัยเมืองแล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่ Facebook นะคะ ภูเบศกี้ Nilatawong นะคะหรือแอดมินหมอกี้นั่นเองนะคะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ ศูนย์ ห้า แปด ห้า ห้า ค่ะพี่น้องจ้าหรือว่าทักไปที่ Facebook ของเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรก็ได้ค่ะพี่น้องจ๋าสะดวกทางใดเอาตามนั่นเลยนะคะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยววิจะลงไว้ให้ทุกคนได้ดูกันข้างล่างเลยนะคะขั้นตอนการซื้อบัตรแบบออนไลน์นะคะแล้วก็เป็นกลุ่มปิดค่ะผู้ใดบ่ซื้อบัตรก็คือบ่ได้เบิ่งนะคะพี่น้องจ๋าต้องดูกันแบบกลุ่มปิดเท่านั้นเองนะคะฝากในเด้อค่ะพี่น้องจ๋าใครที่ไม่มา ไม่สะดวกมานะคะก็ดูกันแบบออนไลน์กันได้นะคะเดี๋ยวรายละเอียดวิจะลงไว้ให้ทุกคนได้ดูกันข้างล่างนะคะวิธีการซื้อบัตรดูออนไลน์นะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังแห่งใจให้กับเฮาทีมงานเสียงอีสานน้ำเนเด้อค่ะพี่น้องจ๋าในวันที่สามวันที่สี่นะคะเบิ่งกันแบบเต็มรูปแบบจนซอดแจ้งเลยค่ะทุกคนจ๋าอันนี้คือตอนนี้เรากำลังเร่งงานกันอยู่นะคะเออทางหน่วยงานของเฮาเร่งงานกันอยู่ค่ะ วาน อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องบุมบิมนะคะ
เดี๋ยวเขียนเฮ็ดเฮ็ด
ทางนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เร่งมือกันอยู่นะคะ ให้ทันวันที่สามวันที่สี่นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเบิ่งความยิ่งใหญ่อลังการของเราทีมงานเสียงอีสาน แบบหลังโควิดเนี่ยค่ะพี่น้องทุกอย่างจะ ค้นมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเต็มที่เต็มอิ่มแท้แน่นอนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ ตั้งใจจะมาดูเราทีมงานเสียงอีสานอยู่แล้ว บางคนก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วหรือว่าไม่สะดวกมาก็อย่าลืมนะคะ ซื้อกันแบบออนไลน์กันได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้กับเราทีมงานเสียงอีสานนะคะ ขอบคุณค่ะ